ไม่เกี่ยวกับอยู่ในบันทึก
กรุงเทพสองครั้ง
ครั้งนะ ครั้งที่สองจับจับที่เดียวกัน
ส่งที่ส่งที่ไหนบ้าง
ครั้งแรกก็ ที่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 สายสี่
หลัก
ดอนเมืองหลักสี่ครับ
หลักสี่ดอนเมือง
นานยัง
ก็นานแล้ว
นานเท่าไหร่
ประมาณสามเดือนครับ
ครั้งนั้นปริมาณของเยอะเท่านี้ไหมครับ
ประมาณสามสิบกิโลครับ
มีไอซ์ด้วยไหม
ไม่มีครับผมไม่รู้ว่ามี
ค่าจ้างได้ค่าจ้างเท่าไหร่
ก็แสนเก้า
แสนเก้าคนละหรือว่าสอง
สามคน
สามคน
สามคนแสนเก้ามาเหมา
แล้วตอนตอนเดินทางมามีรถคุ้มกัน
ก็ได้ได้ทราบโทรศัพท์
ตอน
มีโทรศัพท์บอกครับ
ไม่มีรถตามมา
มีเพื่อนมาด้วยแจ้งเหตุขยายผลหน่อย
ระหว่างทางมีการบอกให้เราหลบเลี่ยงเส้นทางเพื่อจะหลบด่านตำรวจบ้างไหมครับ มีมีมีกี่จุดครับที่หลบเลี่ยง
เขา
เรา
เซอร์เวย์
เซอร์เวย์นำหน้ามา
อืม
นี่เราพอ